สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยสุดประหยัดมาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับคันนี้เช็คชมดูรถได้เลยครับ กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทน Toyota Corolla Altis ครับ เป็น หนึ่งจุดหก CNG โรงงานครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ประหยัดแน่นอน ราคาสดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ จัดทรงชุดแต่งมาสวยๆ ใครที่หาใช้งานนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ไลน์อยู่นี่นะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube จัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ชุดแต่งรอบคัน จัดทรงใส่ล้อมาด้วยครับ งามๆครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดนะครับ คันนี้ CNG โรงงานสุดยอดแห่งความประหยัดแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์หาเอาไว้ใช้งานนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถไม่มีชนหนักอัดต่อครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆงามๆครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้ไม่เคยโดนชนเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปเช็ครถดูรถทดลองขับได้เลยครับ สีสวยภายในงามๆ ภายนอกก็เงาฉ่ำขับราคานี้ประหยัดและแถมเติมน้ำมันก็ไม่แพงครับ ใช้ CNG ได้ครับสำหรับ CNG ก็ประหยัดสุดๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมก็ใช้ CNG อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าประหยัดมากๆครับ เติมชิลๆขับไกลๆสบายๆครับ คันนี้ใช้งานเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ สองถึงสาม เจ้าของนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สาม เจ้าของนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ คันนี้สภาพดีมากๆนะครับ ดูแลกันมาดีมากๆ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดครับ ดูสภาพภายในภายนอก ถึงจะหลายเจ้าของนะครับ แต่ไมล์ก็น้อยนะครับ ใช้งานกันไม่เยอะ ดูแลมาอย่างดีครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับ คันนี้ชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับ รถสวยภายในก็งามๆครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานครับ สภาพน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถราคาแสนปลายๆ คันนี้เจรจาต่อรอง น่าจะได้รถสภาพดีๆเอาไปใช้งานนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ระบบ CNG เช็คและตรวจมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานกันได้เลย ชมเช็คดูรถทดลองขับ น่าจะโดนนะครับ คันนี้ รถสวยสมบูรณ์ครับ แม้กระทั่งถ้าใครไม่ใช้ CNG นะครับ ก็ใช้แต่น้ำมัน ก็ยังใช้ได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อย่างเช่นตัวอย่างของแท็กซี่ปลดป้ายนั่นนะครับ เขาก็เอา CNG ออก เอาแก๊สออก แล้วก็เซตเครื่องใหม่ ก็ใช้งานกันได้ปกติ ไม่ได้มีอะไรมากมายหรือจะเกินกำลังของ อัลติสแน่นอนครับ เพราะรู้กันดีว่าอึดถึกทนครับ และคันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆ หน้าเดิมหลังเดิมสุดๆแล้วครับ คุ้มหรือไม่ลองพิจารณาดูนะครับ อยู่ใกล้เมืองทองนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ และสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบ ท่านก็ไปเช็ครถตรวจสอบไม่ได้ เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ วิดีโอคอลดูภาพเพิ่มขอกันได้เลยครับ เบอร์โทรลิงก์ไลน์กันไปนะครับ คันนี้สวยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สุดประหยัดแล้วก็อึดถึกทนแน่นอน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ